ช่อแพรมองหน้าอดีตเลขาแล้วยื่นแฟ้มงานให้ เอาไปดูซะ นี่เป็นรายละเอียดของสถานีรถไฟความเร็วสูง คุณช่อยกโทษให้เมย์แล้วใช่ไหมคะ เมธานีดีใจมาก ปราดไปจับมืออีกฝ่าย ช่อแพรรีบสะบัดออก อย่ามาแตะตัวฉันนะ ดาวประดับลอบมองอาการน้าสาวด้วยความสนใจ แต่ช่อแพรคงไม่ทันสังเกต มัวพูดกับเมธานี ที่ฉันให้เธอกลับเข้ามาทำงาน ไม่ใช่เพราะยกโทษให้ แต่เพราะเธอรู้จักกับรสริน หลานสาวท่านรัฐมนตรีวลิศต่างหาก จะมีการประมูลการทำคอมมูนิตี้มอลล์ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงทุกสถานี และฉันต้องการโครงการนี้ ถ้าเธอเข้าใจที่ฉันพูด เธอคงจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง สั่งจบก็ไล่ทุกคนออกจากห้อง กระนั้นก็ไม่วายสั่งทิ้งท้าย ว่าจะให้จัดงานแถลงข่าววันรุ่งขึ้น ดาวประดับรับปากจะจัดการให้ โดยมีเมธานีอาสาช่วยเต็มที่ ขอบใจมากนะดาว ไม่อย่างนั้นอาคงไม่ได้กลับมาที่เขมวัฒน์นี้แน่ๆ อาเมไปขอบคุณคุณพ่อเถอะค่ะ คุณพ่อเป็นคนบอกเรื่องอาเมเป็นเพื่อนกับคุณรสริน ดาวก็แค่คิดว่านี่น่าจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้น้าช่อรับอาเมกลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิม พี่นนท์ ทำไมคนดีๆอย่างพี่นนท์ต้องมาอยู่กับนางปีศาจนั่นโขกสับด้วยก็ไม่รู้ จะโทษน้าช่อคนเดียวก็ไม่ถูกนะคะ อาเม อาเมก็รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของใคร ดาวประดับวิ่งวุ่นเตรียมงานแถลงข่าวให้ช่อแพรบ่ายวันเดียวกัน ชาชิตาคอยช่วย ศิวกรในคราบสุวัฒน์เห็นดังนั้นก็แกล้งเข้าไปป้วนเปี้ยน โดยอ้างว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายรักษาภาพลักษณ์ขององค์กร ศิวกรพยายามขอดูกำหนดการงานแถลงข่าวแต่ดาวประดับไม่ให้ เพราะไม่ไว้ใจเขา กระนั้นเขาก็ไม่ถือสา คิดว่าเป็นโอกาสมากกว่าจะทำการบางอย่างในงานนี้ เมฆเห็นแววตาศิวกรเพื่อนรักก็ชักหวั่น แต่ไม่กล้าทักท้วง แกว่างานพรุ่งนี้สำคัญไหมเมฆ แถลงข่าวเรื่องการประมูลหมื่นล้านอย่างนี้ก็ต้องสำคัญสิวะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ก็คงจะเหมาะที่สุด แกจะทำอะไรวะไอ้กร ช่อแพรเห็นศิวัตรกับเมฆทำลับๆล่อๆ แถวสถานที่จัดงานแถลงข่าวก็นิ้วหน้า พึมพำกับตนเอง เอาสิ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำอะไร ปรานนท์รู้เรื่องงานแถลงข่าว และไม่รอช้าจะไปคุยกับภรรยาเมื่อเธอมาถึงบ้านตอนค่ำ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้คุณเชิญบริษัทคู่แข่งของเรามาหมดเลยเหรอ ถ้าเมย์ให้คุณรสที่เป็นหลานท่านวลิศมาได้ อย่างน้อยพวกนั้นก็น่าจะรู้ว่าถ้าอยากได้งานนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน หรือบางทีก็อาจจะทำให้พวกนั้นไม่ประมูลสู้กับเรา ก็ทำให้เราง่ายขึ้นอีก ช่อแพรไม่ยี่ระคำพูดชื่นชมจากสามีโพร่งถาม มีอะไรอีกไหมคะ ฉันอยากอ่านสคริปต์ที่ต้องแถลงพรุ่งนี้ ปรานนท์เจ็บแปรบ อดไม่ได้จะแดกดันเธอเรื่องศิวัตร คุณรู้ไหมว่าเมื่อคืนนายศิวัตรขึ้นไปหาผมที่ข้างบน เห็นบอกว่าไปเข้าห้องน้ำ บ้านเราคงใหญ่จนเดินหลงมั้งคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี ผมรู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด คงไม่ต้องพูดอะไรให้คุณระวัง งานแถลงข่าวเริ่มขึ้นเช้าวันต่อมา ดาวประดับมาดูแลงานอย่างใกล้ชิด โดยมีชัชชิตาคอยช่วย บรรดานักข่าวทุกสำนักมารวมตัว และอดทึ่งไม่ได้เมื่อเห็นวิมลหนึ่งในคู่แข่งคนสำคัญของเขมวัฒน์กรุ๊ป คุณวิมลมางานแถลงข่าวของเขมวัฒน์อย่างนี้ ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะ ดาวประดับรอจังหวะอยู่แล้วตอบแทน ทางเราเป็นคนเชิญคุณวิมลมาเองนะคะ คำตอบของดาวประดับเรียกเสียงฮือฮาจากพวกนักข่าว และเธอก็ไม่รอช้าพูดตามสคริปต์ที่เตรียมไว้ พอดีนะช่ออยากให้การแถลงข่าววันนี้เป็นมิติใหม่ของการทำธุรกิจนะคะ ในเมื่อเราต้องการทำธุรกิจเพื่อชุมชน จิตใจเราก็ต้องดีก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่อยากให้มองว่าเป็นการแข่งขันด้านการค้าค่ะ วิมลลอบเบหน้า อดหมั่นไส้หญิงสาวตรงหน้าไม่ได้ที่พูดจาเหมือนอวยช่อแพร แหมหนูนี่ปากดีจังเลยอุ๊ย ขอโทษด้วย น้าจะบอกว่าพูดดีจังเลย หนูเป็นใครนะจ๊ะ ดาวประดับหลานสาวน้าช่อค่ะ สถานะของดาวประดับเรียกเสียงฮือฮาอีกรอบ ดาวประดับยิ้มกว้าง พลันก็เหลือบเห็นช่อแพรเข้ามาในงาน คิดว่าเจ้าของงานน่าจะมาแล้วนะคะทุกคน ขอตัวไปรับน้าช่อก่อนนะคะ ช่อแพรควงปรานนท์มาร่วมงานแถลงข่าว นักข่าวกรูกันถ่ายรูปเพราะนานๆทีสองสามีภรรยาจะออกงานคู่กัน ปรานนท์ยิ้มร่าด้วยความดีใจ เอ่ยต้อนรับบรรดานักข่าว ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่มากันในวันนี้ รับรองครับว่าทุกคนจะต้องได้ข่าวใหญ่กลับไปเขียนอย่างแน่นอน ไพบูลย์คู่แข่งอีกคนของเขมวัฒน์ที่มาร่วมงานอดหมั่นไส้ไม่ได้ ข่าวใหญ่อย่างเช่นเรื่องของคุณช่อที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้หรือเปล่าครับ บรรดานักข่าวตาวาว และหนึ่งในนั้นก็โพล่งถาม คุณไพฑูรย์ทำไมถึงได้มางานแถลงข่าวของเขมวัฒน์กรุ๊ปล่ะครับ พอดีคุณช่อเชิญมา ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะหาว่ากลัวนะครับ ช่อแพรยิ้มรับคำตอบของไพฑูรย์ อดไม่ได้จะตอบ คุณไพฑูรย์อย่าคิดอะไรเยอะสิคะ ที่เชิญมาเพราะอยากให้มาเป็นเกียรติเท่านั้นล่ะค่ะ ส่วนเรื่องข่าวคุณไพฑูรย์น่าจะลองทำตัวให้ดังบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจต้องรอส่วนบุญงานเล็กๆที่เขมวัฒน์ไม่เอาอย่างนี้ไปตลอด ไพบูลย์หน้าตึงแต่ไม่ทันโต้ ช่อแพรก็ผลักไปหาดาวประดับ มีอะไรหรือเปล่าคะน้าช่อ ไม่มีอะไรน่าสงสัยใช่ไหม งานเนี้ยไม่ได้มีแค่เขมวัฒน์ คงรู้ใช่ไหมว่าบริษัทอื่นก็อยากได้งานนี้เหมือนกัน ตรวจสอบทุกอย่างที่จะเผยแพร่ในงาน ฉันไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด ดาวประดับรับคำ ไม่รู้เลยว่าศิวกรในคราบศิวัตรยืนดูกับเมฆจากด้านบน ไอ้กรแกแน่ใจเหรอวะว่าจะทำแบบนี้ ฉันตัดสินใจแล้ว ทำตามแผนเดิมแล้วกัน เมฆพยักหน้ารับ รีบเดินถือแฟลชไดรฟ์ที่ศิวกรเตรียมมาไปด้านหลังเวที ชชิตาก้าวขึ้นเวทีและกล่าวเปิดงานแถลงข่าวต่อหน้านักข่าวทุกสำนัก เมฆไม่รอช้า ยื่นแฟลชไดรฟ์ให้พนักงานที่คุมจอบนเวที แต่ไม่ทันทดลองเปิดดาวประดับก็โพล่งมาขอดูข้อมูลในนั้น ช่อแพรขึ้นเวทีไปแล้ว เมฆหน้าซีดเผือดใจเต้นไม่เป็นสำเมื่อดาวประดับเปิดไฟล์ในแฟลชไดรฟ์พลันต้องเบิกตาโตเมื่อเห็นว่าไฟล์ในนั้นไม่ใช่คลิปของช่อแพรกับศิวัตรแต่เป็นแค่ไฟล์นำเอกสารโครงการวันนี้ ดาวประดับไม่ติดใจเรื่องแฟลชไดรฟ์ อนุญาตให้เปิดไฟล์ในงานได้ ช่อแพรรำพองใจคิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ ยิ้มกว้างกล่าวเปิดงาน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ที่มากันในวันนี้ ซึ่งข่าวที่ดิฉันกำลังจะบอกทุกคนในวันนี้ ก็ขอให้สบายใจได้ว่าไม่เกี่ยวข้องหรือต้องการจะประมูลการสร้างทางรถไฟในเส้นทางที่เหลือแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เขมวัฒน์จะบอกทุกคนวันนี้ก็คือ เขมวัฒน์จะสร้างคอมมูนิตี้มอลล์บนสถานีย่อยทุกสถานีในโครงการรถไฟความเร็วสูง จบคำก็เกิดเสียงฮือฮา เจ้าหน้าที่คุมจอเปิดไฟของเมฆเห็นเป็นภาพคอมมูนิตี้มอลล์ ชื่อว่า เดอะเทรน เดอะเทรน คือคอมมูนิตี้มอลล์ที่มีคอนเซปต์ว่ารถไฟขบวนนี้จะนำความสุขไปให้กับทุกคนในชุมชน ไพบูลย์หนึ่งในคู่แข่งของเขมวัฒน์เห็นด้วยหัวเสีย ไม่เร็วไปเหรอครับคุณช่อ ไอ้โครงการนี้ผมได้ยินท่านรัฐมนตรีวริศพูด แต่ไม่คิดว่าคุณช่อจะกล้าแถลงข่าวว่าตนเองได้โครงการนี้ไปทำแล้ว เอ๊ะ ดิฉันพูดตอนไหนล่ะคะ ว่าท่านวริศอนุมัติให้ดิฉันได้โครงการนี้แล้ว ที่ดิฉันนัดแถลงข่าววันนี้ เพราะอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนไทย คิดดูสิคะ ถ้าเราพัฒนาพื้นที่ให้เจริญ ชุมชนหรือจังหวัดนั้นก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น บรรดานักข่าวพยักพเยิด เห็นด้วยกับแนวคิดของเขมวัฒน์ ปรานนท์มองดูผลงานของภรรยาด้วยความชื่นชม พลันก็ได้ยิ้มกว้างกว่าเดิมเมื่อเห็นเมธานีพาใครบางคนเข้ามาในงานนั่นคุณโรส หลานท่านวลิสนี่ มางานนี้ทำไมเนี่ย วิมลนั่นเองต้นเสียง เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดานักข่าวอีกรอบที่เห็นโรสลิน หรือโรส หลานสาวคนสวยของรัฐมนตรีวลิส เจ้าของโครงการการประมูลรถไฟฟ้าความเร็วสูง เดินเฉิดฉายเข้ามาในงาน เมธานีที่กลับมารับตำแหน่งเลขาของช่อแพร เห็นเหล่านักข่าวตาโตก็เหยียดยิ้ม แนะนำโรสลินต่อหน้าทุกคน ขอโทษนะคะทุกท่าน พอดีคุณโรสเพิ่งเสร็จจากทำบุญบ้านเด็กกำพร้า ก็เลยมาช้านิดนึงค่ะ ช่อแพรพอใจมาก ถือโอกาสประกาศเรื่องสำคัญ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า นอกจากเขมวัฒน์อยากบอกความตั้งใจที่ทำเดอะเทรน แล้วยังมีอีกข่าวหนึ่งก็คือ คุณโรสลินได้ตกลงจะเป็นคนออกแบบสถาปัตยกรรม แต่ละสถานีให้กับทางเขมวัฒน์ด้วยค่ะ คำประกาศของช่อแพรทำให้บรรดานักข่าวส่งเสียงฮือฮา ศิวกรเสียยิ้มร้าย ควักมือถือตนเองมากดเชื่อมต่อกับจอทีวีด้านหลังเวที เพื่อแชร์คลิปสำคัญ ภาพบนจอเปลี่ยนจากไฟล์โครงการเดอะเทรน เป็นภาพภายในบ้านเขมวัฒน์ ศิวกรสะใจมาก นึกถึงวันก่อนตอนเขาแวะไปร่วมงานวันเกิดของดาวประดับ และถือโอกาสหาจุดติดกล้องเผื่อจะได้ข้อมูลดีๆ และศิวกรก็ได้สมใจเมื่อกล้องนั้นบันทึกฉากเด็ดที่ปรานนท์คุยเรื่องโครงการเดอะเทรนกับช่อแพร ช่อแพรรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ตะโกนสั่งให้ปิดหน้าจอบนเวที ทีมงานรีบทำตามคำสั่งแต่ไม่สามารถปิดจอได้เพราะทั้งหมดถูกควบคุมจากที่อื่น ปรานนท์ก็น่าเครียด ตั้งท่าจะไปดูหลังเวที แต่ก็ช้าไปแล้ว ภาพในจอปรากฏภาพเขากำลังคุยกับช่อแพร คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของโครงการเดอะเทรนคนเดียว หมายความว่าไง ฉันอยากจะให้คุณโรสลินดูแลเรื่องสถาปัตยกรรมในแต่ละสถานีให้กับเรา คุณโรสลินเป็นหลานของท่านวลิสก็จริง แต่ทำอย่างนี้ระวังท่านวลิสจะไม่ชอบนะ เหรอคะ แต่ฉันว่าท่านวลิสน่าจะชอบนะ ถ้ามีคนช่วยเอาไอ้ศิลปะโง่ๆนั้นไปแต่งสถานี ผมไม่อยากให้คุณพูดอย่างนี้ คุณก็รู้ว่าท่านวลิสรักคุณโรสแค่ไหน ถ้าเราดึงเธอออกมาออกแบบให้เรา มีเหรอที่เราจะไม่ได้โปรเจกต์นี้ โรสลินลุกพรวดและผลุนพลันออกจากงาน ช่อแพรกระโจนตาม เดี๋ยวก่อนนะคะคุณโรส ฟังดิฉันก่อนค่ะ เมธานีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบตามไปรั้งโรสลิน โรส เดี๋ยวก่อน กระนั้นโรสลินก็ไม่หยุด ร้อนถึงปรานนท์ต้องตะโกนลั่นสั่งให้ปิดจอทีวี งานแถลงข่าวล่มภายในชั่วพริบตาหลังมีคลิปแฉแผนการของช่อแพรกับปรานนท์ไพฑูรย์กับวิมลกลับไปแล้วพร้อมรอยยิ้มสะใจทิ้งให้ดาวประดับปรับมือกับความโกลาหลในงาน ปรานนท์โกรธมากจนความดันขึ้นสูงส่งโรงพยาบาลด่วน ดาวประดับกับเดชาตามประกบโดยมีช่อแพรมองตามด้วยท่าทางช็อกไม่หายที่ทุกอย่างผิดแผนแบบนี้เมฆก็ตะลึงไม่แพ้คนอื่นผลักไปหาศิวกรทันทีไอ้กรแกทำบ้าอะไรของแกวะศิวกรยักไหล่ทำไขสืออะไรของแกเมฆเดือดมากโพร่งอย่างเหลืออดยังจะถามอีกแกหลอกว่าจะเปิดคลิปของคุณช่อแล้วก็หลอกให้ฉันเอาไปเปิดไอ้บ้านี่นี่ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ยหลอกได้กระทั่งฉันแกน่าจะดีใจที่ได้แฟลชไดรฟ์นั้นไม่ใช่คลิปของไอ้วัดเพราะไม่อย่างนั้นแกน่าจะโดนจับไปแล้วศิวกรสวนอย่างไม่ยี่หละก่อนอธิบายแผนทุกอย่างเสียงเรียบที่ฉันบอกแกว่าเป็นคลิปไอ้วัดก็เพราะอยากให้แกระวังนั่นแหละจะได้ให้ฉันระวังหรือจะได้ให้ฉันเล่นสมจริงกันแน่คุณช่อรู้ว่าคลิปอยู่กับเราเธอคงคิดว่าเราจะใช้งานนี้เปิดคลิปนั้นเพื่อทำลายเธอทำให้เธอไประวังที่แกแทนแล้วแกก็เลยได้โอกาสเปิดคลิปจากมือถือแกขึ้นจอขอบใจมากนะไอ้กรที่ใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อเมฆประชดอย่างหัวเสียก่อนถอนใจหนักหน่วงเมื่อเห็นสีหน้าตึงเครียดของเพื่อนรัก เออเออไม่มีอะไรหรอกฉันแค่รู้สึกว่าหลังจากนี้แกคงต้องระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะคุณช่อคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆแน่ ช่อแพรไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้จริงๆแต่ยังหาหลักฐานไม่ได้ว่าใครหักหลังเธอแบบนี้ดาวประดับไม่มีเวลาจับผิดน้าสาวตามประกบปรานนท์จนถึงโรงพยาบาลพร้อมฟังคำอธิบายอาการของพ่อบุญธรรมจากหมอไม่ต้องห่วงหรอกครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้คุณปรานนท์ต้องแข็งแรงขึ้นแน่นอนตอนคุณดาวอยู่อเมริกาเวลาผมไปตรวจคุณปรานนท์ที่บ้านคุณปรานนท์จะบอกเสมอว่าท่านจะต้องแข็งแรงเพื่อรอเจอคุณดาวนะครับ ดาวประดับโล่งใจเมื่อได้ยินจากหมอว่าปรานนท์พ้นขีดอันตราย กระนั้นก็ใจไม่ดีเมื่อเห็นว่าหมอเรียกเชิญขวัญพยาบาลประจำตัวปรานนท์ไปสั่งความสีหน้าเคร่งเครียด ผมอยากให้ดูความดันทุกสองชั่วโมงนะ ถ้ามีอะไรรีบโทรบอกผมทันที คำสั่งของหมอทำให้ดาวประดับไม่ไว้ใจ รีบตามไปถามด้วยสีหน้าร้อนรน คุณพ่ออาการหนักกว่าที่คิดใช่ไหมคะ บอกมาเถอะค่ะหมอลำบากใจมาก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจพูดความจริง คุณปรานนท์น่าจะมีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยครับ แต่ต้องรอให้ฟื้นแล้วทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูอีกที ตอนนี้คุณพ่อคุณอาการหนักกว่าที่คิด ทางที่ดีหลังจากนี้ผมไม่อยากให้มีเรื่องที่กระทบกระเทือนความรู้สึก คำอธิบายของหมอทำให้ดาวประดับหนักอึ้งในอก เชิญขวัญกับเดชาเห็นใจมากตามไปคุยด้วย คุณดาวคุยกับหมอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สีหน้าของดาวประดับทำให้เชิญขวัญต้องปลอบ คุณเดชาเล่าให้ฟังแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนทำแบบนี้ด้วย น่าสงสารคุณท่านนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดาวไม่ปล่อยให้คนที่ทำกับพ่อลอยนวลแน่ๆ เดชานิ้วหน้า คุณดาวจะทำอะไรเหรอครับ ดาวจะให้ธาดาเขามาสืบเรื่องนี้ค่ะ แต่ผมว่าน่าจะไม่เหมาะครับ หนึ่งคือเรื่องนี้ไม่ได้เป็นคดีความอะไร สารวัตรธาดาน่าจะเข้ามาตรวจสอบไม่ได้ แล้วอีกอย่างคุณท่านกับคุณช่อน่าจะไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ แล้วจะให้ดาวอยู่เฉยๆอย่างนี้เหรอคะ ท่าทีร้อนรนของดาวประดับทำให้เชิญขวัญต้องปลอบ เช่นเดียวกับเดชาที่เชื่อว่าช่อแพรต้องไม่ยอมอยู่เฉยแน่ กระนั้นดาวประดับก็นั่งไม่ติด พยายามคิดหาทางแก้ พลันก็ยิ้มกว้างเมื่อธาดาโทรมาหา รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม อืม ผมโทรไปหาฉัตรแก้ว คุณอาเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ฟื้นเลย แต่ปลอดภัยแล้ว ดาวอยากแจ้งความไหม ไม่เป็นไร ถ้าในมุมของตำรวจ คิดว่าคนที่ทำอย่างนี้น่าจะเป็นใคร ดาวสงสัยใครในบ้านหรือเปล่า เพราะภาพที่ออกมาก็มาจากกล้องภายในบ้าน ไม่มี แล้วดาวก็ไม่คิดว่าจะมีคนในบ้านทำอะไรแบบนี้ด้วย แล้วถ้าคนนอกล่ะ ช่วงนี้มีใครที่น่าสงสัยไปที่บ้านบ้างหรือเปล่า ภาพศิวกรมาบ้านเขมวัฒน์เมื่อวันก่อนลอยเข้ามาในหัว ดาวประดับสังหรณ์ใจว่าเขาอาจมีส่วนกับเรื่องนี้ แต่ยังไม่มีหลักฐาน ตัดสินใจวางสายธาดาและปรี่ไปบ้านศิวกรทันที ศิวกรอึ้งมากเมื่อหิ้วถุงอาหารมาฉลองกับแม่ที่บ้าน แล้วเห็นดาวประดับ หญิงสาวไม่รอช้า ลากเขาไปคุยนอกบ้าน เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นฝีมือนายใช่ไหม ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ อย่าบอกนะว่าเห็นผมซื้อกับข้าวมาเยอะ ก็เลยคิดว่าจะฉลองจริงๆ ไม่มีใครไปที่บ้านฉันนอกจากนาย ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยบอกผมหน่อยว่าผมจะทำอย่างนั้นไปทำไม เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่นายรู้อยู่แก่ใจ นายอาจจะต้องการให้พ่อฉันตกใจ และเป็นอย่างที่นายเห็นก็ได้ ผมว่าคุณน่าจะดูหนังสือสอบสวนมากไปหรือเปล่า คนโง่ๆอย่างผมไม่คิดอะไรซับซ้อนอย่างนั้นหรอก ถ้าอย่างนั้นนายกล้าให้ฉันดูมือถือนายไหมล่ะ แล้วคุณกล้าเข้ามาเอาเองไหมล่ะ พูดพลางยกมือขึ้นสูง ส่งสายตาวัดใจ ดาวประดับพยายามเอื้อมมือ แต่ถูกเขาแกล้งชักมือหลบ แล้วถ้าคุณไม่เจออะไร คุณจะชดใช้ในสิ่งที่คุณกล่าวหาผมยังไง ได้ทุกอย่าง แล้วถ้าเจอล่ะ นายจะชดใช้ด้วยอะไร คุณอยากได้อะไรล่ะ ชีวิตของนาย ดาวประดับแวดลั่น ไม่รู้เลยว่าเวลาเดียวกันนั้น ช่อแพรที่สงสัยว่าศิวัตรอาจเป็นตัวการเรื่องนี้ ก็ตามมาดูเขาที่บ้าน และผู้บริหารสาวก็ต้องตะลึงตาค้าง เมื่อเห็นเขาอยู่กับหลานสาวคนเดียว ศิวกรในคราบศิวัตรยังไม่รู้ตัวว่าช่อแพรตามมาที่บ้าน ตั้งหน้าตั้งตายียวนดาวประดับ แทนที่คุณจะอยากให้ผมตาย ผมว่าคุณน่าจะรู้สึกดีที่เกิดเรื่องวันนี้ขึ้นมากกว่านะ ทำไมฉันต้องรู้สึกดีด้วย ก็คุณอยากทำลายคุณช่อแพรมาตลอดไม่ใช่เหรอ ดาวประดับเถียงไม่ออก ศิวกรเหยียดยิ้ม ผมรู้ว่าคุณดีใจ และผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ถ้าคุณจะรู้สึกอย่างนั้น พ่อคุณก็เป็นแค่ข้ออ้างที่คุณใช้เพื่อจะล้างแค้นคุณช่อแพรเท่านั้น ขาดคำดาวประดับก็ตบหน้าเขาเต็มแรง ศิวกรชะงักก่อนกระชากเธอมาจูบอย่างดุดัน ดาวประดับพยายามดิ้นและทุบตี แต่เขาก็จูบไม่หยุดกระทั่งเธอระทวย ช่อแพรช็อกมาก กัดกรามแน่นด้วยความแค้นและหึงหวง พลุนพลันออกจากตรงนั้นทันที ดาวประดับตัวอ่อนเพราะฤทธิ์จูบจากเขา ศิวกรสัมผัสได้ถึงคราบน้ำตาจึงผลักตัวออก ดาวประดับฉวยจังหวะนั้นผลักเขาออกและกลับไปขึ้นรถด้วยสภาพเหม่อลอย ศิวกรเห็นท่าไม่ดีรีบตามติด พลันก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นรถคันหนึ่งพุ่งมาหาเธอด้วยความเร็วสูง ศิวกรคว้าตัวดาวประดับไว้ทันหวุดหวิด ดาวประดับตะลึงมากรีบผลักใส่อ้อมกอดของเขา ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยให้ไปโดนรถชนตายแบบเมื่อกี้น่ะเหรอ มานี่ พูดพลางฉุดกระชากลากถูเธอไปที่รถ ยื่นมือมาหา เอากุญแจรถมา นายจะทำอะไร ก็พาคุณไปส่งที่บ้านไง ดาวประดับปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่ต้อง ศิวกรอ่อนใจมาก ตัดสินใจลากเธอขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที ถ้าคุณอยากจะตาย ไว้ผมไปส่งที่บ้านแล้วคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ ดาวประดับพยายามขัดขืนแต่สู้แรงเขาไม่ได้ กระทั่งเขาพามาถึงหน้าบ้าน ศิวกรในคราบศิวัตรจึงลงจากรถและปล่อยให้เธอขับเข้าบ้านเอง แต่ไม่ถึงอึดใจดาวประดับก็ควักปืนในลิ้นชักหน้ารถไปจ่อยิงเขา ศิวกรไม่สะทกสะท้านเอ่ยเสียงเรียบ พวกคุณคงคุ้นกับวิธีนี้ใช่ไหม เวลาไม่พอใจใครขึ้นมาก็แค่กำจัดมันทิ้ง ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้านายทำแบบนี้อีกแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ยิงเลย เพราะถ้าผมตาย คุณจะได้มั่นใจว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ดาวประดับเล็งปืนใส่เขา มือไม้สั่น สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ต้องปล่อยเขาจากไป แต่ธาดาที่แวะมาหาเธอที่บ้านไม่ยอม ขับรถตามไปปาดหน้าศิวัตร ศิวกรยิ้มเย็น ท่าทางเหมือนไม่ยี่ระ สวัสดีครับสารวัตร บังเอิญเจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่บังเอิญหรอก ผมอยู่หน้าบ้านดาวเมื่อกี้ แล้วสารวัตรต้องการอะไรจากผมครับ นายทำอะไรดาว มีหลายเรื่องที่ผมกับดาวทำกัน สารวัตรอยากฟังเรื่องไหนล่ะครับ ก็เรื่องที่ทำให้ดาวต้องเอาปืนจ่อหน้านายนะ คำถามของสารวัตรหนุ่มทำให้ศิวกรรู้ว่าอีกฝ่ายเห็นเหตุการณ์ที่หน้าบ้านเขมวัฒน์จริงๆ กระนั้นก็ไม่หวั่นส่งสายตาเย้ยหยันแล้วสารภาพตามตรงเราจูบกันธาดาอึ้งมากก่อนตั้งสติได้ต่อยอีกฝ่ายจนหน้าหันศิวกรในคราบสุวัฒน์ไม่ถือสาพูดกวนประสาทโอเคผมเข้าใจว่าสารวัตรคงโกรธที่คนที่ได้จูบแรกของเธอไม่ใช่สารวัตรแต่ผมบอกสารวัตรแล้วนะ แกคิดว่าฉันจะโกรธที่แกบอกว่าแกกับดาวจูบกันงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็รู้ไว้ด้วยว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวเขาไม่ได้คิดอะไรกับแกไงไม่อย่างนั้นเธอคงไม่เอาปืนจ่อนายอย่างนั้นหรอกศิวกรเจ็บแปรบแต่ไม่ทันโต้ก็โดนธาดาขู่ทิ้งท้ายหมัดเมื่อกี้ฉันแค่ทำสิ่งที่ดาวอยากทำฉันเตือนไว้ก่อนอยู่ห่างๆดาวซะถ้าฉันรู้ว่านายทำให้ดาวเสียใจแล้วก็ธาดาพูดไม่จบก็ขับรถจากไปทิ้งศิวกรให้มองตามด้วยความแค้นปนสะเทือนใจที่ถูกพูดแทงใจดำช่อแพรโกรธมากที่เห็นดาวประดับจูบกับศิวัตรจงใจเล่นสงครามประสาทกับหลานสาวแต่เช้าของวันต่อมาเพิ่งรู้ว่าน้าช่อก็กินอาหารเช้าด้วยที่ฉันไม่กินเพราะฉันไม่อยากนั่งร่วมโต๊ะกับคนอื่นดาวประดับเจ็บจี๊ดกับคำพูดตรงไปตรงมาของช่อแพรแต่ไม่ทันตั้งหลักได้อีกฝ่ายก็โพล่งถามเมื่อคืนกลับดึกนี่ไปไหนมาทำไมเหรอคะปกติน้าช่อเองก็ไม่ค่อยสนใจว่าดาวจะไปไหนอยู่แล้วนี่คะเปล่าหรอกฉันก็แค่คิดว่าเธออาจจะรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเลยไม่กล้ามาสู้หน้าฉันไงดาวไม่ใช่คนอย่างนั้นอะไรที่ดาวทำดาวก็กล้ารับแน่ใจเหรอว่ากล้ารับแล้ววันนี้จะเข้าออฟฟิศหรือเปล่าค่ะแต่คงหลังจากไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วน้าไม่คิดจะไปเยี่ยมคุณพ่อหน่อยเหรอคะตามสบายไปก็เท่านั้นฉันยังมีเรื่องต้องสะสางอีกเยอะ ช่อแพรเอ่ยเป็นในแต่ดาวประดับไม่ได้ใส่ใจรีบออกจากบ้านไปเยี่ยมปรานนท์ที่โรงพยาบาลช่อแพรมองตามหลานสาวและพึมพำเสียงเหี้ยมพวกเธอต้องได้รับสิ่งที่ทำไว้กับฉันแน่เหตุการณ์งานแถลงข่าวล่มกลายเป็นที่โจษจันในออฟฟิศฉัตรชิตาข้องใจมากขอไฟล์เมื่อวานมาตรวจสอบแล้วก็เห็นข้อสงสัยเป็นสัญลักษณ์แปลกๆตรงมุมจอเลยไปสอบถามจากเมฆนี่นี่ฉันเห็นไอ้เนี่ยมันขึ้นมันคืออะไรเหรอจะอะไรมันก็บอกว่าเชื่อมต่อสัญญาณมือถือกับทีวีแล้วไง เชื่อมต่อมือถือกับทีวีเหรอถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคนที่ทำก็ต้องอยู่แถวหน้าเวทีไม่ได้อยู่ข้างหลังใช่ไหมเมฆอยากตบปากตนเองเพราะเพิ่งคิดได้ว่าหลุดปากเรื่องสำคัญที่อาจสาวถึงศิวกรเพื่อนรักแต่ไม่ทันได้แก้ต่างศิวกรก็โพล่งมาเรียกเขาไปคุยด้วยศิวกรมั่นใจว่าดาวประดับกับช่อแพรระแคะระคายบางอย่างเมฆร้อนใจมากแต่กระตกกระตากไม่ได้ได้แต่เตือนให้เพื่อนรักระวังตัวเพราะช่อแพรคงไม่ยอมอยู่เฉย ช่อแพรไม่อยู่เฉยจริงอย่างที่เมฆคาดผู้บริหารสาวตัดสินใจบุกบ้านศิวัฒน์ในวันเดียวกันแถมเล่นสงครามประสาทส่งภาพถ่ายทุกมุมในบ้านเขาไปให้ถึงออฟฟิศระหว่างที่ศิวกรในคราบศิวัฒน์ตกตะลึงกับภาพถ่ายในบ้านตนเองช่อแพรก็คุยกับสีดาเรื่องศิวัฒน์ วัดตอนเด็กกับตอนโตเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะคงเป็นเพราะอุบัติเหตุนั้นเลยทำให้วัดท่าทางเปลี่ยนไปนะคะสีดาหายใจไม่ทั่วท้องกลัวความลับเรื่องลูกชายมีฝาแฝดจะแตกคุณเป็นเพื่อนกับตาวัดที่ทำงานหรอคะขอโทษที่ต้องถามอย่างนี้นะคะวัดไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฉันฟังหรอกค่ะ เอาเป็นว่าฉันไม่อยากอ้อมค้อมฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับลูกชายคุณหมายความว่าไงคะฉันคือช่อแพรเขมวัฒน์เจ้าของบริษัทที่วัดทำงานอยู่คุณคิดว่าคนระดับฉันจะเป็นเพื่อนกับลูกชายคุณหรือไง ดิฉันไม่เข้าใจแล้วคุณกับตาวัดเป็นอะไรกันคะช่อแพรมองสีดาแล้วยิ้มวัดกับฉันเป็นชู้กันค่ะคำพูดของช่อแพรทำให้สีดาช็อกมากจนหมดสติกว่าศิวกรจะกลับมาเจอช่อแพรก็หายตัวไปแล้วกระนั้นศิวกรก็ไม่มีเวลาใส่ใจรีบปฐมพยาบาลแม่จนอาการดีขึ้นก่อนก่อนรู้ใช่ไหมว่าตาวัดกับคุณช่อแพรมีอะไรกันศิวกรพูดไม่ออกสีดารู้คำตอบสะเทือนใจมากจริงหรือเนี่ยตอนแรกแม่ไม่อยากจะเชื่อที่เธอบอกทำไมทำไมตาวัดถึงทำแบบนี้แม่ใจเย็นๆก่อนครับลูกจะรักใครชอบใครแม่ไม่ว่าแต่ทำไมต้องไปรักคนที่มีสามีแล้วแล้วอย่างนี้ลูกจะไปดีได้ยังไง